เฮียดูอะไรถ่ายแล้ว
เอา นี่ไง ประกันชั้นหนึ่ง
มีประกันด้วย
ประกันชั้นหนึ่ง หมด เดือนหนึ่งปีหน้าโอ้โห 19,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง 18,000 กว่า โคตรคุ้มอ่ะ เอ้าสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะครับวันนี้ พามาชม Monster 797 นะ คันนี้พิเศษยังไงบอกเลยว่าไมล์หลักพันอันดับ2สวยมากๆเลยนะอันดับ2มีประกันชั้นหนึ่งด้วยเป็นไง รถจดทะเบียนปี 2020 กันเลยทีเดียวแต่เป็นโมเดล 2017 นะครับ พามาชม รถทั้งคันแม่งแทบจะเดิมหมดเลยของแต่งมีเท่าไหร่2ชิ้นมั้ง ชิ้นแรกก็คือชิวหน้าตรงรุ่นเลย Monster สวยๆของ Motozaaa นะสีดำตรงรุ่นเป๊ะๆสวยเลย ที่เหลือสวยงามไร้ตำหนิยางนะครับเป็น Pirelli Rosso II นะบอกเลยว่าดอกตึ๊บๆเลย จานดิสแทบจะไม่สึก โอ้โหเรียกแป้เพราะไม่หลักพันนะแทบจะไม่สึกปั๊ม Brembo 4.32 ปั๊มสวยตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเป็น oil cooler นะ คอท่อทำความสะอาดที่เรียบร้อยสวยงามจริงๆนะ ล้มชนแปะไม่มีนะครับเดิมจริงๆสวยงามห้องเครื่อง และที่สำคัญเพิ่ง service มา เดี๋ยวบอกให้เรื่อง service อ่ะเป็นไง ไม่มีรอยเลยนะข้างหลังมีกันล้มล้อหลังของ R&G ปั๊มหลังเป็น Brembo นะครับ Ducati ไม่ต้องห่วงเป็นญาติกับ Brembo อยู่แล้วนะ <laughs> อ่ะไล่ไปเรื่อยๆท้ายเทยเดิมหมดไฟลงไฟเลี้ยวสวยงามเดิมจริงๆนะแล้วผมบอกเลยจากความรู้สึกส่วนตัวได้ไปขี่มา ขี่ดีมากไม่กระโชกโฮกฮากนะ เหมือนพวก795พวก821รอบแบบ บิดตามมือปกติอ่ะเป็นรถที่ขี่ดีและขี่ง่าย โซ่สเตอร์ เป็นไงเต็มเปี้ย เป็นไง โช้คออกข้างนะครับนี่สวยงามนะร่องรอยการแกะไม่มีเลยนะไม่มีร่องรอยการงัดการอะไรเลย ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับไม่ล้มไม่ชนไม่แปะ บอกเลยว่าเกรด A คันนี้อ่ะเดี๋ยวพามาวนดู ไมค์กัน เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อย ประกาศไมค์ จะเหมือนตัวใหม่แล้วนี่เจนใหม่มันจะใช้ประกับไมค์แบบนี้ละนี่โอเค ปรับง่าย เหมือน937เลยนี่หว่าเนี่ยปรับแล้ว Enter เนี่ย ไมล์ 7,010 กิโลเท่านั้นหน้าตาไมล์ก็จะเหมือนกับ821นะครับ แต่ประกับเป็นเจนใหม่ กุญแจ2ดอกนี่สุดยอดฟังเครื่องดีฝ่า เงียบเงียบนิ่มนิ่มบอกเลย ขี่ง่ายจริงขี่ง่ายจริงตัวนี้เหมาะมาก821ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันดีลง delay อ่ะคันเร่งไฟฟ้าแล้วมันแบบ delay อ่ะ โอ้โหคันนี้นิ่มว่ะไม่มี delay เลย วันนี้ก็ปรับค่าทั่วไปนะดู ทั่วไป ระบบไฟ ไม่ต้องห่วง ติดทุกอย่าง เป็นคันเริ่มต้นที่ดีนะครับปีใหม่ด้วย นี่ประมาณนี้ อันนี้ประมาณ 5-6 พันรอบนะ ขออนุญาตดับเครื่องก่อน นี่คันนี้โอ้โหครบทุกอย่าง เมื่อกี้ประกันชั้นหนึ่งแล้วพรบ ก็ 2024 ยาวๆไป book service 3 เล่ม กุญแจ2 ดอกแม่งโคตรแน่นอนเลย ไม่ใช่ book service book 3 เล่มกุญแจ2 ดอกนี่ book service ผมจะบอกว่า ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันคันเนี้ย service ล่าสุดใน book นะ 2020 เดือน 12 นะครับ ที่ไมล์ 6,000 แต่ บางคนอาจจะไม่สบายใจเฮ้ยปี 2020 เนี่ย แต่ว่า มีเอกสาร service ล่าสุดอยู่ เอาไป service อีกรอบหนึ่ง ทั้งที่ไมล์ขึ้นมา 700 เป็นไง โคตรบ้าเลยเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ ไมล์ขึ้นมา 700 6,700 ไป service มาเดือน 1 ปี 23 ที่ผ่านมา โดนค่า service ไปก็ ประมาณ 22,800 เอาใครซื้อไปนี่แม่งโคตรสบายใจอ่ะเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่อ่ะ 22,000 กว่า โอ้น้ำมันเครื่องไม่ต้องห่วงนะ 20,000 เอ้ยไม่ใช่ ไปกันใหญ่แล้ว น้ำมันเครื่องตอน 6,700 กว่าโลใช่ไหมตอนนี้ 7,000 โลเท่ากับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาวิ่งไปประมาณ300 โลเท่านั้นเอง ประกันชั้นหนึ่งลืมบอกมูลค่า 240,000 บาทนะครับ ประกันตัวรถ มาฟังราคารถดีกว่า ถูกกว่าประกันชั้นหนึ่งอีก อ่ะ ราคาตัวรถนะครับเงินสด 209,000 บาทเท่านั้น ซื้อไปปุ๊บคุณทำหาย คุณได้เงินมาเกินกว่าราคารถที่ซื้อไปอ่ะเป็นไง นี่ไม่ได้ชี้โพงนะ <laughs> พูดให้ฟังเฉยๆโอเคแล้วรถ service มาทุกอย่างยางเต็มทุกอย่างพร้อมใช้ อย่าลืมจดทะเบียนปี 2020 นะครับ คันนี้โมเดล 17 เงินผ่อน แนะนำดอกเบี้ยถูกๆก็ต้องเป็น คันนี้ต้องเป็นตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงิน 32,000 บาท ผ่อนแค่ 4,650 บาทโดยประมาณ 5 ปีจบ บอกเลยว่าถูกได้ใจ 4,000 กว่าบาทอะแนวเนี้ยโอเคนะ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35 หรือว่าโทร 095 649 5564 คันนี้จัดเกรดเลย A แน่นอน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ